ສະບາຍດີທຸກຄົນເນາະ ຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງເວີນສາຍປ່າ. ມື້ນີ້ມາຫາກິນພີ່ນ້ອງ ມາຫາກິນຢູ່ເຂດດົງຂີ້ທວດ ແລະ ຊິເຂົ້າດົງ. ອັນນີ້ຂ້ອຍຍັງຢູ່ໃນນາເຂົາຢູ່ເນາະ ນີ້ແຫຼະ ເຂົາຖຽງນ້ອຍເຂົາ ກໍຊິມາສູ່ພວກຢູ່ຖຽງນີ້ແຫຼະ ຈັກເຂົາຊິໄປນຳຈັກບໍ່. ມື້ນີ້ເດີນດ່ຽວພີ່ນ້ອງ ໄປຜູ້ດຽວ ມາຫາກິນ. ແຕ່ເຫິງແລ້ວຂ້ອຍກໍບໍ່ໄດ້ໄປເນາະ ບໍ່ໄດ້ເຂົ້າດົງ. ຊິລອງເບິ່ງ ມື້ນີ້ກໍມັນລົມ ອາກາດກໍບໍ່ຄ່ອຍດີປານໃດ. ມີແຕ່ເຮົາໄປລຸ້ນກັນພີ່ນ້ອງເອີຍ ວ່າຊິໄດ້ອີ່ຫຍັງເນາະ ເຂົ້າດົງໂຕນີ້ແຫຼະນີ້. ວ່າໄດ້ຄົນໄປແລ້ວເນາະ ຄົນໜຶ່ງເດ້ ມັນພາໄປ. ເທີຮູ້ຈັກປ່າຮູ້ຈັກດົງວ່າຊະ. ໄປ ເຮົາເດີນທາງເນາະ. ມັນຮັກສວຍເລີຍເນາະ ເຮົາມາເນາະ ມັນມາສີເຊົ້ານີ້ໄຄຢູ່ແລ້ວ. ສຽງນົກຄືກັນກັບສຽງຄົນເນາະ. <laughs> ຜູ້ບໍ່ເຄີຍເຂົ້າດົງວ່າຄົນທິວລະ. ກ້ອນໄມ້ຫຼາຍເລີຍ. ໂອ້ຍ ມັນບໍ່ໄດ້ອອກບໍ່ເນາະ? ອອກເລີຍເນາະ ເດ້ ໂອ້ ອອກເລີຍ. ໂອ້ຍ ມັນຖືສຽມມາ ສົມເລີຍ. ແລ້ວເຮົາຖືສຽມມາໄດ້ເລື່ອງ ດູຫຼາຍຢູ່. ໜໍ່ໄມ້ພໍດີນັ້ນເດ້. ເອີ້ນໜໍ່ໄມ້ຂາວ. ໂອ້ ຈະຖອດແລ້ວກໍມີເນາະ. ໂອ້ ຫຼາຍຢູ່. ແຕ່ພວກກຳລັງຂອບປະລອປະລໍ ເຮີ້ຍ ເຂົາກຳລັງຖອດເນາະ ເຂົາກຳລັງອອກ. ເຮົາເດີນທາງມາຮອດໜອງບົວເມີຍພີ່ນ້ອງ ຫຼືວ່າໜອງຫຍັງເກາະ ໜອງແສງບໍ່ເອີ້ນ ໜອງແສງເນາະ. ແຕ່ລະເຂດເອີ້ນບໍ່ຄືກັນເນາະ ບາງຄົນກໍເອີ້ນໜອງຫົວເມີຍ ບາງຄົນກໍເອີ້ນໜອງແສງ. ມີນ້ຳບໍ່? ມີບໍ່? ທາງເຂົ້າໄດ້ບໍ່ນີ້ເນາະ? ເອີ ໄປທາງເຂົ້າ ນີ້ຄັນ โอ้เริ่มมีน้ำนะพี่น้อง ก็ไผ่อ้อมจึดเลยก็ไผ่ป่านี่ ช่วงยามฝนก็จะเขามามักมานอนแถวนี้เด้ น่าเสือเนาะ ยังพอจะมีน้ำกบหลายขนาดช่วงยามฝนพี่น้องน้อง กบเป็นกบเป็นปลามีปลาก็ยังมีเนาะ
นี่
เออมันขึ้นได้จังได๋ว่าน้องกลางดงนี่เนาะ
หนึ่งกระบื้นตอนฝนตกนั่นแหละ
ดูมีแต่กอไผ่พี่น้องมีแต่กอไผ่กอไผ่ป่าหลาย นี่คือน้องแสง แต่แน่ฝนตกแล้วบาดนี่เอ้ยยังบ่ได้ยังอยู่ ฝนตกมาซ้ำบาดนี่ <laughs> หลีฝน ฝนตก เออ แล้วละสมเลย ยังบ่ได้มันยังซะยายสิมีแนวกินตอนกลางเว้นจักหน่อยบ่มีแนวกินเด้ ฝนน่าตกหยุดนี่ คือว่าแล้วยามมันเลย มันบ่ตกแห้งเนาะ สิย่างนำทางเป็น กินบ้า สิแม่นบางหน่อยสิแม่นบางใหญ่มันก็หอกกิน กกใหญ่ไปแล้วแหละ เราก็ได้กระหอกตัวหนึ่งเนาะพลาดมาได้กระหอกตัวหนึ่งแล้วตัวหนึ่ง อ่ะมันแล้วบาดนี้ครับเออ มีแนวกินกินกินตอนเพลแหละ เราก็สิมาให้กินข้าวเนาะเราได้กระหอกตัวหนึ่งมา ก็ได้มาให้กินข้าวอยู่ในบอนทับบอนเขานอนประจำอยู่นี่ เขาจะอยู่ประจำเขามาหากิน แล้ว บอนเขาหาอยู่หากินเดี๋ยวเขามุ่งนะ ไปเขามากินดูอ้าวเห็ดเตาขักอะไรนี่ <laughs> โอ้แบบขังนั่นเตาอยู่ทางข้างหมอได้ซะโพด สิโพด โอ้เจ้าพ่อเขาเจ้าจะมาผักคันมีน้ำคับประจับอยู่นี่เลยนี่เลย นี่พี่น้องมีน้ำค้ำอยู่นี่โอ้ยพ่อแล้ว ที่น้ำค้ำตัวนี้สิกินตลอดแรงตลอดพ้นเลย เขาเห็ดคักอะไรนี่ เขาเอาใหม่มาห้องใส่คักนี่ โอ้ใส่คักอะไรสมเลย น้ำคับเขาเจ้านี่เจ้าพ่อเขาจะมาผักน้ำคับ น้ำบ่อืด นี่คือน้ำคับได้กินตลอดแรงตลอดทนเลยนะมันนี่ โอ้
มีข่าวแล้วมีอะไร
พอดีทากินพร้อมกันนี่แหละ
มีกินกัน
พอดีมากินพร้อมกันกินกระหอก
ปิดแล้ว
โอ้เที่ยวมาประจำบ่อยู่นี่เลย มาจำเลยเนาะตลอดแรงตลอดฝนเลยเนาะ น้ำนี่เด้น้ำนี่กุ้มคือแรงน้ำฝนบ่
ใช่
น้ำคำ
ยังอยู่บ่
บ่ยังเลยยังหลายเลยน้ำ
น้ำกินว่า
น้ำกินเถอะ บ่อนเพิ่นหาอยู่หากินอยู่เนาะเขาเขตตัวนี้หลาย หลายคนแพ้ก็มาอยู่นี่แหล้วมันมีน้ำขับเนาะ เพิ่นกำลังสิกินมาพบเพิ่นมาหาหน่อไม้เพิ่นไม่ยิ่งกับบ่ญาติเนาะ
ได้เด้อตัวใหญ่เนาะ
ว่ามาผู้เดียวเลย
เดียวนี่
โอ้
ยานเนี่ย จะขี้ยานยังน้อยชมไร
<laughs> ใจถึง ตัวแล้วมันบ่อนหาอยู่หากินแต่สิญาติเนาะ
เคยมาแล้วก็บ่ย้าน
มันจะบ่มี เฮาก็สิได้กินตัวนี้แหล้วนี่สิได้กินกระหอกเอ้า
ก็หอกบ่
กระหอก
นี่เนาะก็หอก มามื้อนั้น
ไปนั่นไปจุ่มน้ำก่อนครับจุ่มน้ำซะก่อนจังมาพอ
นั่งกับว่าลกเอาวะ
แล้วการหาอยู่หากินบัดมานกับมานบัดบ่มานกับกินข้าวกับแจ่ว
มาผู้เดียวนี่ก็บ่มามาลูก
คนมาพักประจำเพราะมีน้ำคับเนาะมันโดดอยู่คักติ ฮะจังได๋ก็หอกเฮาสุกกินข้าวกินน้ำ โอ้ผู้เดียวก็ไปได้บ้านใหม่ได้หลายเติบเลยใหม่เนาะ โอ้
เดียวก็ไปให้สบายอยู่
ผู้เดียวก็ไป มันเคยไปแหละมันสมัยเนาะมันบ้านเฮามันบ่มีว่าจะหากินกินน้ำป่าน้ำดงมันสิมีน้องใหญ่คือเมืองอื่นเนาะ เมืองเฮานี่ป่าดงนี่ลงมันเหลือมันหลายเกินนะซะไปไสก็มีแต่ป่าแต่ดงหมด เทื่อแม่น้ำใหญ่นี่บ่ค่อยมีพี่น้องไอ้แถวขอบเขตตัวนี้ มีแต่ป่าแต่ดง การหาอยู่หากินก็กินน้ำป่าน้ำดงนี่แหละ เป็นหน่อไม้หน่อตอกไปซั่นละ โอ้ทับเพิ่นเฮ็ดคักบ่คัก ลาวนี่เจ้าของทับนี้ทางเรามาอยู่ประจำอยู่นี่
ยังทำค่ะ เฮ็ดอัน
จังได๋ก็สุกแล้วบ่ถึงก็สุกแล้ว
บ่เคยย่างไกลเลย
โอ้อาหารเฮา <laughs> อะไรบ่มีแจ่วว่ะเจ้าก็ไปถือกันเนาะแจ่วเนาะ
บ่ คือแต่เขาแล้วก็
ลืมข่อย มันหยาบแต่คันเฮาบ่ผักกินบ่ได้
รถไถบ่
หม้อมีหยังนะเฮ็ดลาบเนาะ ลาบแซ่บเลย
เมื่อกำลังเมื่อจนเบิดนั่งกับบุพะ
อ่ะลุยลุยลุยกินบาดนี่ เอากินข้าวปลา มันก็สุดยอดแล้วแหละ
ได้แต่บ่มีแจว
<laughs> แจ่ว
ไปผู้เดียวยังเขาบ่ถือแต่เขาหลังกินไป
อ่ะ
นั่นยัง ให้เจ้าให้เรียกเจ้าอีก
เจ้ามาดุแล้วเจ้าเนาะ น้ำใหม่ว่าได้มาน้ำใหม่หลายเติม เฮ็ดน้ำใหม่ส้มเนาะส้มยำยำดำนาหน่อยเนาะคักแล้ว
มีอาหารพอได้ตำกิน
ม่วน ตำยังไงแซ่บปูน้อยก็แซ่บ ไม่ส้มตำใส่กับปูน้อย ได้ใกล้บ่แค่บั่นบ่
มาของเฮียงใกล้แล้วคิดหัวจม
เออทางหัวจมบ่
หมองครัวหมองมี
มาให้เจ้ากินจักมาเนาะ
หมองพายหลายๆแคมทาง
มันน้ำมันก็ม่วงบ่จัก ก็เคยไปนอนเท้าอึ่ง
เอาตู้นหัวครัวนี่เถียงก็
ถ้าเขาจบใหม่เด้
หลังต้น
มีครัวน้อยอีก
ครัวน้อยครัวปลูกมัน
อ่ะอันหมดเด้อ หยาบๆหน่อยนึง <laughs> หยาบหน่อยนึงกินยาก เด้อแล้วเฮากินข้าว ข้าวเที่ยง ข้าวกลางวัน สะอ้อนบ่อนเพิ่นอยู่นี่แหละซึ่งมันบ่ได้มากก็สิมาแวะได้นะบ่อนมันบ่อึดน้ำเนาะ โอ้ยามมันนั่นแหละคันมาพี่ได้หายน้ำมื้อกินอยู่เฮือนอีกแม่นบ่
น้ำทางหมด
น้ำสางหมดโอ้แสดงว่ามีประโยชน์เด้อน้ำคำ น้ำคำแบบบ่บกได้พี่น้องตลอดแล้งตลอดพ้นเลยน้ำคำวังตัวนี้คนก็มักมาแกวนมาอยู่มาเซาสามารถหาอยู่หากินเขตนี้
มันออกเลยมันออกไว้ก่อนน้ำสางบ้านเฮาไปยัง
น้ำคำนี่แบบตักโบกก็คือมันซึมเลยเนาะ หากสิหลายบ่หลาย
ลองคุยยังบ่เบิดถ้วยเด้
โอ้เอากระพุยมาใส่เอาสองพุยยังบ่หมดนะ หากเบิ่งน้องน้องก็บ่ได้ใหญ่หากแต่น้ำใสคักเนาะ น้ำบ่เลิก
น้ำกินกาแฟ
น้ำกินกาแฟต่ออีกโอ้ คักแล้วคักแล้วคักแล้วบาดนี่ <laughs> บ่เฮาไปถือหม้อถือหยังมานำเนาะ คือว่าแหละมาหาแบบนี้ ใครแต่มาพบทับซุมเจ้านี่คักอยู่นี่ฝนตกกัดเด้สังกะสีตัวนั้นแหล้วพอสิสดนี่ สังกะสีบนเจ้าเฮ็ดเฮือนครัวเจ้าหั่นแหละ
สังกะสีสิออกมาปลุกตูไปถางไห้แล้วบ่ สังกะสีจะแขวนวะ
สิเฮ็ดจอกกินกาแฟบ่ โอ้
บ่มีจอก
บ่มีจอกเนาะจำเป็นแล้วเว้ย หักละหักละ เออ เอามา นี่แหละมาป่ามาดงพี่น้องคันมาป่ามาดงเฮาบ่มีเฮาล้ามข้าวล้ามน้ำหรือว่าเฮาแบบที่ว่าเฮาแกงอาหารก็ได้ไม่ ไม้ไผ่
แต่มีอาหารเฮ็ดได้ทุกอย่าง
คันผู้เป็นถือแต่หม้อแกงมาก็เฮ็ดอันนั้นเนาะเฮ็ดเตียวแบบนึ่งข้าวก็ได้ได้เห็นบ่ไปอันนั้นผ่านประหลาดเก่งเด้ เออ เฮ็ดเตียวใส่หม้อแกงนึ่งข้าว ได้เราเฮ็ด
เฮาสารกระปุ้งค่ะ
ຕົ້ມໃສ່ຖ້ວຍ
ໃຫ້ใหม่บ่ได้
ແລ້ວແບ່ງປັນ ກັນກິນງ່າຍເນາະ
ใส่
ໃຄແຕ່ມີຖ້ວຍຢູ່ນີ້ຄື
งานดูลุงมันทีอะไรก่อนงาน
ຮະ ເອົາໃສ່ລົງລົດ ເລື່ອງ
มันบ่ได้หน่อยเด้อันน่ะโอ้โหโอ้จะไปจิตเต็มถ้วยพอแห้งโอ้
โอ้
ລົງມາໂລດ
ลงมาเลยบ่
ບີໃສ່ຫຼາຍໆ ເອົາກາເຟໃສ່ຫຼາຍໆ ເອົາເນາະ
กลางคืนยังมื้อแรงจังหน่อยมันตี
ຄັກໆ ໆໆນີ້
ถ้ารถโหลดทำไรเห็นเอง
ຈອກອອກມາ ຄົນລະສາມຈອກ ຄົນລະຈອກ ອັນນີ້ໄດ້ສາມອັນນະ
ทางนี้นะทำไรมันเปลี่ยน
ຄົນລົດກໍມັນແຕກ ແຕກກໍຈັ່ງໃສ່ຈອກ
คอยว่าแล้วถ้วยเจ้าว่า
นี่ <laughs> นี่อะไร
<laughs> ນີ້ອະໄລເນາະ
ถ้วยตัดก็เอาถ้วยถอกใจก็แล้วมันสิบ่ลง
บ่ได้บ่
มันคือจุหมูเห็นลงก่อนพังเป็นเบิดหมูดุดขึ้นจนออกเป็นเอาคืนเด้อแล้วมันป่งนะตัวกูบ่ได้มันแตกตัวกูตัดเอาป่งหักแล้วได้หนูบ่ลอก
ເຮົາວັນນີ້ເຮົາກໍຊິໄດ້ເຄື່ອນເນາະ ເພາະວ່າມັນບ່າຍເນາະ ພໍດີແຫຼະ ເຮົາເລາະເມືອພຸ້ນແຫຼະ ຊິເລາະເມືອຖຽງໝໍສົມພຸ້ນແຫຼະ ໄກໄດ້ແຕ່ນີ້ມາເນາະ ຈັກຫຼັກກາວ່າບໍ່ສົມ
มันสามลักถูกจัก3-4 ลักแล้ว
ດຽວພໍສີ່ຫຼັກເຮົາຍ່າງມາໄກເຕີບເລີຍນະມາເນາະ
ไปเตะกันไปเหลืองไป
ໄປແລ້ວ ອາຊິຍ່າງໄປພຸ້ນແລ້ວພີ່ນ້ອງ ຕັດພຸ້ນເລີຍ ເຈົ້າຄ່ຳບໍ່ໄດ້ເມືອເນາະ
5 โมงแล้ว
5 ໂມງ ປາເດີ ເຮົາຊິໄດ້ເດີນຕໍ່ອີກເນາະ ຫາຢູ່ຫາກິນຕໍ່ອີກ ຈັກຊິໄດ້ຫຍັງ ຊິໄດ້ມາຫຍັງແຫຼະ <laughs> ໄດ້ກໍກິນ ບໍ່ໄດ້ກໍບໍ່ໄດ້ກິນແຫຼະ ເອົາມາຫາກິນເດີ ມັນຊິງ່າຍເນາະ ການຫາຢູ່ຫາກິນ ໄດ້ແລ້ວມັນໝານ ຄັນບໍ່ໄດ້ແລ້ວມັນບໍ່ໝານ ວ່າແນວນັ້ນແຫຼະ <laughs> ໄປກ່ອນເດີບັດນີ້ເດີ
ดีจ้ะ
ຢູ່ຜູ້ດຽວແລ້ວບັດນີ້ເນາະ
อยู่ผู้เดียว
ໃຈເຖິງອີ່ຫຼີ ລາວຜູ້ດຽວຢູ່ດົງ
หากหมูนอนเว้นได้อยู่ผู้เดียว
ຢ້ານ ຢ້ານເດ້ເນາະ ນອນເວັນ ມັນເຄີຍມີຢູ່ບໍ່ ເຄີຍມີປະຫວັດມັນ ອຳບໍ່
จักเลย ย่าน อยู่ผู้เดียว
ຄືວ່າແລ້ວກໍຢ້ານນະ ເຂົາຢູ່ຜູ້ດຽວເນາະ ເພາະບໍ່ມີຫຼາຍຄົນຍັງໝູ່ປຸກເອົາກັນເນາະ ການນອນປ່ານອນດົງພີ່ນ້ອງ ຄັນເຮົານອນກາງເວັນ ຫຼືວ່ານອນກາງຄືນກໍແລ້ວແຕ່ ຄັນວ່າຜູ້ດຽວນີ້ບໍ່ຢາກປານໃດແຫຼະ ຢ້ານຜີອຳເພິ່ນວ່າ ຫຼາຍ ເປັນປ່າເລີຍເຫັດ อะไรอีกตัวหนึ่ง กินข้าวแล้วมาได้ตัวหนึ่งอีก เอานานแล้ววันนี้ สมไหลมันแล้วไปมันจะเลาะไปเรื่อยๆเขาเจียบไปเรื่อยๆเจียบไปฝุ่นละ ไป ยิงนกไปทาง หมูดู ใหญ่เลยหมูตัว หมูเถาะดุด ใหญ่เลยหมูตัวนี้ ใส่เขียงด้วย หมูดุดด้วยนี่ มีลูกอ่อนได้ดุดเนาะ โอ้ยจะบดหมูดุด หกแห่งดิ เช็ด มาแกงใส่กระหอกเนาะ
อืม
คักเลย กกหลายเลยฟ้าตัว กกใหญ่ อันนี้หมากมันหมากมันแค่ แก่เลย เอาหยอดเอาที่หยอดมันมาแกงใส่กระหอกแซ่บ ตัวก็ไผ่นะ น้ำค่ำบ่ลงไปในน้ำค่ำเนาะ อ๋อมันสิมีน้ำค่ำพี่น้องอยู่นี่น้ำค่ำยังก็ซื้อมัน
คำผีบ้า
น้ำค่ำพีบะอ้าวคือว่านั่นน่ะ
ได้ยินเขาเอื่นมืดบ้า
เออเขาเอิ้นว่าน้ำค่ำพีบะ
อืม
มันก็ต้องมีที่ไปที่มามันแล้วเขาจังเอิ้นนั่นเนาะ
อืม
ฮะ กินเป็นบ่จัก อ๋อใหญ่ดิ กินเป็นบ่จักบ่ อ๋อตัวลายดอก เจ้ากินเป็นบ่จัก นุ่มๆ เฮ็ดหยังวะ บ่ใหญ่เนาะ
อืม ดอกบักใหญ่
เออต้องเฮ็ดอีหยังล่ะนี่
เป็นนวม
โอ้คนมาดูเด้เขาลงมาบ่ถึงเลยนี่เห็นบ่บ่อนเขาเฮ็ดครัวอยู่ครัวกินเลย
นี่น้ำคำ
โอ้ เขามา
ปลาลายได้ปลากัง
ประกังบ่
ลาย
โอ้ น้ำคำพี่บะ <laughs> เดี๋ยวอันนั้นน่ะเนาะมันต้อง หรือว่าคนพี่บะมาอยู่นี่ว่าเขาจะเกิดมาพี่บะ
แม่นเขาเจ้าคนผีบ้ามาตายนี่บ่
เออนั่นบ่ น้ำคำ เป็นน้ำคับ
เขาไปแก้กับพระเอิญ
ห้องน้ำคำ เฮ้ยเอาแม่นี่ นี่ ตอนนี้ นี่แหล้วตัวเฮาสิได้แกงใส่กระหอกจักหน่อยพอดีหาตัวนี้ใหญ่เลย บ่สม เก็บมานำทางเลยได้ ไปหาหอดทับเฮาพอดีเลยได้หลายเติบอยู่ดอก โอ้ต้นอยู่หมดนี่ อาหารสัตว์เลิศเลยต้นเลย อาหารคักเฮาแล้วนี่ โอ้อาหารโปรดเฮาแล้วนี่ แกงใส่กระหอกแกงใส่กระรอก สุดยอดแท้ๆได้นี่เลย หาอยู่หากิน ไม่ตัวขาวบนแห้งแห้งไงเอา ตัวมีดอกหยอดลึกเนาะ หยอดใหญ่เลย หักแล้วหักแล้ว โอ้ เลย แกงใส่นกแกงใส่กระหอก แกงใส่แนวยังกระเสียบมันนะกกนี่ ยามเดือนยังเดือน ฝนตกใหม่นะเดือนสองเนาะ
แม่น
เดือนสองนี่เขากินดอกมันมีดอกอยู่ได้ดอกคืนว่าดอกค่อนแค้น เดือนสองฝนตกใหม่เดือนสามเป็นดอก เอาดอกมันมาแกงแซ่บดอกมันก็ดี ผู้มักหมายว่ากลัวผักหวานนี่ด้วยความแซ่บมัน แกง
มากินมันก็หวานอยู่ได้ดอกมันนะ
หวานหมดเลยหวานหมด
ใหญ่
นี่อันนี้เขาเป็นยาพร้อมได้เป็นสมุนไพร
อืม
เฒ่าแก่เพิ่นว่า จักดีหยังแหละเพิ่นว่าสมุนไพร กินแนวนี้ ผักขอดเขต มันละ30ฟอกสมไอ้มึงบัดนี้ มีแต่ยอดใหญ่ๆพอแกงแล้วบาดนี้หลายเติบเลย
หลายเลย
แล้วย่างลงไปใส่เทียง เลาะลงไปเรื่อยๆไปใส่เทียงหม้อสมเนี่ย เทียงไห้มัน ยังไกลเติบได้เผื่อสิฮอดเนาะ
บ่ได้ใกล้มาได้ประมาณช่วงรับนั่นแหละ
ฮะ
ช่วงพัก
เออ บ่ไกลนะ มันเครื่องลัก พวกไหนพวกไหน เอาอะไรก็หอกสองโตมาแกงใส่สิปันกัน ปันกันผู้ละโตมาแกง อาหารเฮา หักเอาแล้ว ยอดอ้วได้ไหนเนาะ ยอดใหญ่เลยเด้
อืม
ไปนะ นกกด โอ้เสียงนกเขาไหลเลย ໂອ້ ໄມ້ຫຍັງຄືລຳໃຫຍ່ແທ້ ໄມ້ບາກເນາະ. ພໍດີ ພໍດີ ພໍດີມາໄກຊິຮອດຖຽງແລ້ວ ມີຄົນສະບາຍຈັກເນາະ. ເຫັດລະໂງກບໍ່ອອກເນາະ ເຫັດລະໂງກເນາະ. ໂອ້ ມັນເນາະ ເຫັດລະໂງກກັບປາ ເຫັນຄັນມັນອອກ ຍາມມັນອອກຫຼາຍຂະໜາດໄດ້ ຂອບເຂດຕົວນີ້ເນາະ. ສອງຫຼັງ. ຕົວ ດີສ່ຳປະມານ 5 ໂມງ 5 ໂມງກວ່າໆ ຮອດຖຽງ ໄປໄກເຕີບເດ້ມື້ນີ້ເນາະ.
ແມ່ນ.
ເຮົາກໍໄດ້ກະຮອກສອງໂຕເນາະ ມາປັນກັນເນາະ ມາສອງຄົນກັບໝໍສົມ ໄດ້ກະຮອກສອງໂຕ ຊິມາປັນກັນ ແລ້ວກໍອັນນີ້ແນ່ ຫຍັງກໍເຮົາເອີ້ນຍອດຄອດແຄນເນາະ ມາແກງໃສ່ ແລ້ວເຂົາກໍຊິກັບເມືອບ້ານ ໂອ້ ໄກເດ້ ທີນີ້ເມືອມັນຊິພໍ 15 16 ຫຼັກບໍ່ຈັກ 18 ບໍ່ຈັກເນາະ.
18 ຫຼັກ.
18 ຫຼັກເນາະ. ໂຕ ຖືວ່າເມືອແລ້ວຄ່ຳປຶກແລ້ວ ເຜື່ອເມືອຮອດ. ປັນກັນຄົນລະໂຕ ແລ້ວກໍແບ່ງອັນນີ້ ແບ່ງກົກຄອດແຄນ. ມຶງຊິມານອນຖຽງພຸ້ນເຖາະວະ? ກູກໍຊິແກງກິນຄານີ້ແຫຼະ ຄັນວ່າບໍ່ໄດ້ເມືອກໍໄດ້ ມື້ນີ້ກໍດີ. ກໍຄັກໆເລີຍ. ນີ້ໃຫ້ພໍ່ມຶງຖືເຂົ້າມາພ້ອມ ຊິແກງກະຮອກຖ້າ. ນີ້ແກງຖ້ານີ້. ເອົ້າ ເຮົາກໍຊິໄດ້ແຍກກັນເນາະ ໂຕຊິມານອນຖຽງເນາະ.
ແມ່ນ.
ນອນຖຽງນາ ນາມັນນາຢູ່ພຸ້ນອີກ ນາຢູ່ບ້ານພາກບ້ານຫ້າງບໍ່ໄດ້ພີ່ນ້ອງ ໄກນາເທີ. ອັນນີ້ເປັນບ່ອນຖຽງໄຮ່ເທີຊື່ໆ. ເຂົ້າໃຈວ່າເຂົາເຈົ້ານອນອັນນີ້ ເຂົາບໍ່ໄດ້ນອນ ຂ້ອຍກໍຊິເມືອກັນ ເມືອເມືອງພຸ້ນລະ 18 ຫຼັກ ຫຼື 20 ຫຼັກພຸ້ນລະ ເມືອເພື່ອຊິຮອດເນາະ. ຂໍຂອບອົກຂອບໃຈນຳພີ່ນຳນ້ອງທີ່ເຂົ້າເບິ່ງເຂົ້າຊົມເນາະ ຢູ່ດີມີແຮງສູ່ໆຄົນເດີ.